สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมดิวได้ยินผมชัดเจนไหมครับดิว
ได้ยินครับ
ได้ยินชัดเจนนะฮัลโหล
ฮัลโหลครับผม
โอเคชัดเจนนะครับดิว
ได้ยินครับ
ครับผมสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างหายเหนื่อยหรือยัง
สวัสดีครับ ยังไม่ทันเหนื่อยเลยครับพี่
<laughs> ไม่ที่ถามว่าหายเหนื่อยหรือยังเนี่ยเพราะว่าทำงานหนักมาทุกวันเลยนะเท่าที่ดูเนี่ยโปรแกรมการไปโชว์ตัวหรือว่าเดินสายต่างจังหวัดก็เยอะอยู่พอสมควรเลยใช่ไหมก็เลยถามว่าหายเหนื่อยหรือยังตอนนี้บ่ายสอง
อ๋อ อ๋อยังไม่เหนื่อยครับพี่ยังไม่เหนื่อยเลย
ยังไม่เหนื่อยใช่ไหมยังสู้ๆอยู่นะ
ครับสู้ครับผม
ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงซิงเกิลล่าสุดที่ดิวส่งมาให้เราได้ฟังกันนะครับ
ครับ
ที่รักหรือที่พักนั่นเอง
ใช่ครับ
ใช่เป็นยังไงมายังไงครับถึงได้ร้องเพลงนี้แล้วก็ไปประกอบละครหนึ่งเรื่องด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยคือเป็นซิงเกิลของเรานั่นแหละ แล้วก็เอ่อพี่คนที่แต่งเพลงนี้ให้คือพี่ปอกสิครับผมเขาเป็นคนที่ทำเพลงแรกทั้งใจให้ผม
ครับ
แล้วเขาก็เอ่อเหมือนกับว่าได้โจทย์มาว่าเฮ้ยจะต้องทำเพลงให้ดิวนะเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยยังไงดีนะอยากจะให้มันเป็นแบบเหมือนกับว่าภาคต่อของแรกทั้งใจก็ได้รักเธอเลยประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ อืมแต่ว่าแรกทั้งใจเนี่ยเราจะเป็นพระเอก เอ็ม วี เองถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าก็มีโอกาสได้แสดงด้วยนะครับแล้วเพลงนี้ล่ะเราจะมีโอกาสได้เป็นพระเอก เอ็ม วี เองไหมเพราะว่ามีคนฝากถามทางแฟนเพจด้วยนะว่าดิวจะเป็นพระเอกเองหรือเปล่า
ครับผมอ่าตอนนี้ เอ็ม วี ถ่ายไปแล้วครับผมก็เป็นพระเอกนั่นแหละเป็นพระเอกที่ยืนร้องกับนางเอกคือน้องไมค์ครับ
ครับ
น้องไมค์ครับ
น้องใหม่ <laughs> ยืนร้องกับน้องใหม่
ใช่ยืนร้องกับน้องไมค์ครับ
เล่นมุกแต่ผมตามไม่ทันไอ้เราก็นึกว่าให้นางเอกใหม่เปล่าวะ
เออ น้องไมค์น้องไมค์เอ้ยไม่มีไม่มีน้องไมค์นะสิไปเป็นน้องโต๊ะกับน้องกระจก
น้องโต๊ะกับน้องกระจกก็คือเป็นลายร้องเฉยๆใช่ไหมยังไม่มียังไม่มีเรื่องราวใช่ไหมครับอาจจะเป็นการตัดจากละครไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงเอ่อที่เป็นเพลงหลักของละครเรื่องเรื่องลิขิตฟ้าชะตาดิน
อืม
ครับผมแล้วเขาก็เลยแบบว่าเอานางเอกเนี่ยเป็นเรื่องราวใน เอ็ม วี
อ๋อ
ใช่เป็นเรื่องราวใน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 ละคร
ครับแล้วก็พระเอกสองคนด้วยสำหรับละครเรื่องนี้ใช่ไหมก็เหมือนกับว่าดิวเนี่ยร้องเพลงนี้เพื่อพระเอกคนหนึ่งถูกไหมครับแล้วก็จะมีรุทอีกอีกเพลงหนึ่งด้วยสำหรับอีกพระเอกอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ น่าจะเป็นเช่นนั้นครับ
อ่า นะครับทีนี้เนี่ยเพลงที่รักหรือว่าที่พักมันพูดถึงอะไรครับดิว
เพลงที่รักหรือพูดที่รักพูดถึงพูดถึงสถานการณ์ที่ยังไม่คลุมเครือ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราชอบใครคนหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วเขาก็มาทำดีกับเราทุกอย่างเหมือนเราเป็นแฟนเขาเลย
ครับ
แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เขาเลิกกับแฟนเก่าพอดีอาจจะเป็นช่วงที่เขาเหงาพอดีเขาก็เลยมาทำดีกับเราแบบนี้แล้วเราก็เลยเกิดคำถามในใจว่าเฮ้ยนี่คิดอะไรกับเราจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยหรือว่า
อืม อืม
มองเราเป็นแค่เป็นแค่ที่พักใจเวลาเธอเหงาเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเพลงนี้เนี่ยแต่งขึ้นมาเพื่อระบายความอัดอั้นตันใจของเราแล้วก็จะจะถามเขาตรงๆเลยว่าตกลงเนี่ยบอกเราสักนิดเถอะว่าเธอมองเราเป็นคนรักจริงๆหรือว่ามองเราเป็นแค่คนที่เธอใช้พักเวลาเหงาใจเท่านั้นเอง
อ๋อเพราะฉะนั้นพี่กสิเนี่ยเขาเขียนเพลงนี้ขึ้นมาตอนนั้นเนี่ยเขาดูจากตัวของดิวไหมหรือว่ามันเป็นโจทย์เพลงที่สองเป็นภาคสองของแรกข้างใจแค่นั้นเอง
เออน่าจะตอนตอนที่ผมได้เนื้อเพลงมาเนี่ยก็เนื้อเพลงก็เสร็จสิ้นกระบวนความทุกทุกเพลงหมดแล้วนะครับผม
ครับ
เขาน่าจะ น่าจะเป็นเหตุการณ์ของของเขาที่เขารู้สึกเองด้วยแล้วมั้งครับผมคิดว่า
อืม แต่ก็อยากจะให้ดิวร้องว่างั้นเองใช่ไหมพี่ครับ
ใช่ครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้ผมว่าผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเพราะว่าถามว่าตัวผมเองเคยเกิดเหตุการณ์นี้ไหมเคยเกิดเพราะว่าผมก็เวลาร้องเนี่ยผมก็นึกเหตุการณ์นี้ของผมเหมือนกัน
อ๋อถึงว่านี่ไงคุณกบนะครับคุณกบที่อยู่ในแฟนเพจของเราฝากถามด้วยว่าดิวเคยเป็นที่รักหรือว่าที่พักให้ใครหรือยังคะตอนไหนด้วยนะ
อืม
เคยใช่ไหม
ก็เคยครับเคยครับมันก็นานมาแล้วครับผมจริงๆแล้วเนี่ยอาการที่เราไปแอบชอบชาวบ้านเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ประถมมัธยมยันมหาวิทยาลัยอยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็เลยเอาไอ้เศษเสี้ยวของเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นเนี่ยสักประมาณสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็เอามาขยายเรื่องต่อ
อืม
เราลองเอามาคิดต่อซิว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเริ่มแบบนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดเรื่องราวมันดำเนินต่อไปเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง
ก็ได้ feel ได้อารมณ์ออกมา
แล้วเราก็เลยแทนค่าตัวเราไปในในเหตุการณ์ที่เราเราขยายต่อมานั้นน่ะ
ครับผมก็คือได้ feel ได้อารมณ์นะตอนนั้นด้วยใช่ไหม
ครับผม
มันยากกว่าเพลงอื่นๆไหมครับดิว
ไม่ครับไม่ไม่ยากกว่าเพราะว่าได้ตัวช่วยดีครับ
อืม
ได้พี่แนนวัฒยามาเป็น vocal director ให้
อ๋อแจ่มเลยนะครับ
พี่แนนเขาเก่งมากๆอยู่แล้วครับ
พี่แนนเขาก็ร้องเพราะด้วยเนอะก็จะทำให้เราได้ตีโจทย์ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับก็ได้คำตอบไปว่าก็มีนิดๆแหละสำหรับเรื่องของความจริงที่เคยเผชิญกับเหตุการณ์แบบนี้มาด้วยใช่ไหม
ใช่ ครับผม ใช่ครับเพราะว่าทุกเพลงเนี่ยทุกเพลงที่ถ่ายทอดออกไปเนี่ยมันจะมีความจริงในชีวิตของคนถ่ายทอดลงไปด้วยอยู่แล้วเพราะว่าทุกเพลงที่แต่งขึ้นมาเนี่ยผมว่านะต้องเกิดมาจากอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งของคนแต่งเพลงหรือว่าเกิดมาจากอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งของเหตุการณ์ที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน
มีคนฝาก ครับ อืมก็จะทำออกมาได้ดีด้วยเนอะแล้วเพลงนี้จะเป็นเพลงแรกของอัลบั้มใหม่ดิวไหมหรือว่าเป็นแค่ซิงเกิลที่ปล่อยออกมาเฉยๆ
ครับ เป็นซิงเกิลครับเป็นซิงเกิลครับส่วนตัวอัลบั้มเนี่ยตอนนี้กำลังคุยอยู่
มันมันพอจะบอกได้ไหมว่าจะเป็นแนวไหนยังไง
ยังครับยังพอบอกไม่ได้ครับผมเพราะตอนนี้เนี่ยก็กำลังกำลังรวบรวมข้อมูลกันอยู่เลย
เพราะฉะนั้น ครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดถึงดิวก็ฟังเพลงนี้ก่อนใช่ไหมนะครับก็ฟังเพลงนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันโหลดได้ที่ไหนไหมครับดิว
ครับ โหลดได้ครับโหลดได้ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสามสองแล้วโทรออกครับ
ครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะติดตามความเคลื่อนไหวของดิวแล้วครับไปที่ไหนได้บ้าง
ออกไปที่เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิวกัสโซ ครับผมแล้วก็ไปที่แฟนเพจนะครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิวเดอะสตาร์ ห้า ครับผม
อืมยังไงก็ครับ
แล้วก็จะมีเว็บเว็บไซต์สองเว็บด้วยกัน ดับเบิลยู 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 ดอท ดิวเดอะสตาร์ ห้า ดอท คอม กับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิวกัสโซ ดอท คอม ครับ
ครับผม
ก็ไปเลือกจับจ่ายใช้สอยโอ้โหช่องทางผมเยอะ
<laughs> ตามไม่ทันแล้วกัน
เลือกจิ้มเข้าไปสักอันหนึ่งละพี่
<laughs> ตามไม่ทันก็คือว่าไปทางนึงเนี่ยก็จะเจอเองแหละว่าสามารถติดต่อได้ติดตามได้อีกทางไหนบ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับแฟนคลับเยอะเลยเขาบอกว่าอยากเห็นดิวเล่น เอ็ม วี เองเต็มๆด้วยนะครับแล้วก็มีน้องคนนึงถามมาว่าดิวมีแฟนหรือยังครับ
อ๋อตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังครับจะต้องใช้เวลาเลี้ยงครอบครัวก่อนครับพี่ครับ
อืมตั้งใจนะครับรักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็มีคนฝากด้วยเรื่องนี้จะมีโอกาสมาภูเก็ตตัวเป็นๆอีกครั้งไหม
ผมหวังว่าจะมีครับผมแต่ผมเชื่อว่าผมต้องไปภูเก็ตอีกเป็นร้อยรอบแน่เลยครับ
น่ะก็คงมีโอกาสจะได้เจอกันด้วยเนอะยังไงก็รักษาสุขภาพนะครับเอาละสุดท้ายล่าฝากอะไรถึงใครไหมครับดิว
ครับผม ก็ฝากขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณแฟนคลับทุกคนขอบคุณแฟนเพลงทุกคนนะครับผมก็ถ้าเกิด ในแง่ของคนทำเพลงคนคนร้องเพลงคนผลิตผลงานเนี่ยเราผลิตผลงานออกมาเพื่อให้เอ่อคุณผู้ชมทุกคนได้ฟังกัน
ครับ
แล้วพอฟังแล้วเนี่ย เอาแค่ฟังแล้วรู้สึกดีเนี่ยมันก็จะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเราคนทำงานทุกคนแล้วล่ะครับผม
อืมนะครับก็ขอบคุณดิวด้วยแล้วกันถ้ามีโอกาสคงได้เจอตัวเป็นๆนะ
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณดิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รู้คำตอบไปหมดแล้วนะครับว่า เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยก็จะได้ดูนางเอกจากละครเรื่องนี้มากกว่าแล้วก็เห็นหน้าตาดิวเฉพาะตอนที่ร้องเพลงกับไมค์กับโต๊ะประมาณนั้นแล้วก็มีกระจกด้วย <laughs> ส่วนเรื่องแฟนนี้ยังไม่คิดนะครับทำงานเพื่อครอบครัวก่อน
ถูกฉัน ตั้งใจไหมไม่รู้ กับสิ่งที่เธอนั้นคิดอยู่ดูไม่ออกเหมือนกัน วันหนึ่ง